โอเคครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life of Ter นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราอยู่ที่สุเหร่นะ พอดีมี FC คนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่า หาร้านข้าวหมกไก่อร่อยอร่อยแถวสุเหร่ หน่อยนะครับ ก็เผื่อเราตอนนี้เราก็มีอยู่ร้านหนึ่งคือชื่อร้าน Nilar Biryani นะ คือข้าวหมกไก่ในพม่าอาจจะเรียกว่าบายานี่ก็คือเหมือนอาหารอินเดียแหละบายานี่นะครับ คือข้าวหมกไก่ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันนะครับ ดูว่าอาหารเป็นไงบ้างไป นี่เป็นไก่ซอสเปล่าวะ หรือเป็นเมนู อ๋อ โอเคนี่กันปะ อ๋อต้องเข้าที่ก่อนเหรอ อีทเฮีย อันนี้ไม่จ่ายเงิน ไม่จ่ายเงินไม่ใช่เหรอ เหรอต้องเป็นบัตรคิวเหรอ อ๋อเป็นร้านดังมันต้องมีบัตรคิวด้วยวะมันมีโต๊ะว่างอยู่ ฮะ ไม่รู้มันบอกมันมาตรงนี้เลยงง อันนี้ ดูนายเย้านายเย้า
ရအပေါ်မှာထိုင် လို့ရတယ်
อ๋อข้างบนเหรอโอเค
ဒီမှာတော့ မှာခဲ့
อ๋อ อ๋อต้องมา
အော်ရာမှာမယ်
อ๋อต้องมานี่ก่อน มันต้องจ่ายตังค์อ่ะ เหรอ โอ้โหแม่งงง ไม่มันต้องสั่งอาหารเลยเหรอ
เออว่ะ
งงอ่ะเดี๋ยวก่อน
ใจตังมั้งเราไปขึ้นไป
อ๋อ แล้วจะสั่งอะไรเราไม่รู้อ่ะ อ๋อ order and pay money pay วสัน pay วสัน
Now, now.
pay now นี่แล้วก็
Upstairs.
upstairs อ๋องี้ต้องเราจะรู้ไหมว่านี่ อาหาร
Biryani or local?
บายานี่
Yeah, biryani.
บายานี่ โอ เค
The mutton biryani, chicken biryani.
อ๋อไอ นี้
The local style.
อันนี้ chicken biryani อันนี้
Mutton.
ฮะ
Mutton.
mutton อ๋อเป็นแกะ กระถุง
6,500.
6,500 เดี๋ยวดูเมนูก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
ဒီမောကအသားများလား
I wear glasses I cannot see. <laughs> อ๋อ chicken biryani
5,800, 6,500.
นี่ไงเบิ้มมาดู มันจะมี biryani ไก่5,800อันนี้เป็น mutton นี่เป็นแกะปะวะ เป็นอะไรวะ mutton biryani chicken chicken liver อันนี้เป็นตับ
Liver.
อันนี้ liver โอเค เบิ้มอะไรมันมี chicken barbecue ด้วย
Barbecue.
มาเบิ้มจะสั่งอะไรมั้ง เอา chicken biryani chicken biryani one เอาเราจะสั่งอันนี้หนึ่งอัน แล้วก็ อันนี้อะไรวะ อันนี้ไก่อันนี้
เอออันนี้น่ากินนะ
เป็นบาร์บีคิวอันเนี้ย
เออ
ฟูมันมีครึ่งตัวกับเต็มตัว
เท่าไหร่วะตัวละ14,000เนี่ย
ตัว26,000 ครึ่งตัว 14,000
เฮ้ยครึ่งตัว 14,000เนี่ย
เออ
แพงว่ะ
เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไก่บาร์บีคิว
เออไก่บาร์บีคิวนั่นกินง่ายๆอันนี้กินยาก
อันนี้ chicken spicy อันนี้เป็นครึ่งตัวเหมือนกัน อันนี้ full กับ half เหมือนกันนะครึ่งเอาครึ่งตัวก็ได้4,000เนี่ยถูกปะ
เออครึ่งตัวอย่างละครึ่งตัวก็ได้
โอเค chicken barbecue
ปลาปลาปลา
เอา half ไหนอีกอะ
ปลาปลานี่น่ากินนะ
อันนี้เหรอ
เฮ้ย spicy ด้วย
โอเค fish spicy
เออ
Yeah, 80,000.
เอ็กฮะ
ปลา
80,000.
80,000โอเค พอได้อยู่8,000เอง พอปะ
เอาครึ่งตัวครับ
มีเหรอ ป้าเหรอปลามันมีครึ่งตัว
ล้อเล่น
โอเค โอเคอันนี้ this one this one this one
You like it?
ฮะอะไรอีกไหม มีข้าวเหรอ
นี่
I have a rice.
เฮ้ย
You like rice?
หา
Rice.
ไรซ์นี่ไงกำลังดูอยู่เนี่ย
rice
You like it?
มีข้าวสวย
เอาไหมอะ
chicken roll
เฮ้ยมันมีอาหารนี่ไอ้พวกนี้ด้วยโรตีด้วย อินเดียไอ้เนี่ย เราดู อันนี้เป็น ซามูซา
อ๋อซามูซาตกลงเป็นอาหารอินเดียจริงๆไหม
จริงๆซามูซาอินเดีย
Only aloo. The with chicken.
อันนี้ อ๋อ chicken อันนี้ 600
No, that is a one piece 600.
อันละ 600อันละ 600 อันละ
อ๋อ อ๋อ one
Yeah.
600
อ๋อ this one 600
600.
โอเค
ตักปูตักปูเช้ายา
เฮ้ย มี
ตักปูเช้ายา
chicken spring roll
No, we don't
มาไม่เคยกิน
ก็ปอเปี๊ยะไง
มันเป็นไก่อะ chicken spring roll
ปอเปี๊ยะก็ลองดูก็ได้
We don't have that. No.
เนาะ
เอามาชี
ไม่มี
มาซี
เอา
เอาข้าวเปล่าอ่ะผมไม่รู้หัวข้าวเปล่า
เนี้ย steam rice ป่ะ
เอาอันเดียวพอเพราะพี่สั่งเบอร์ยีนี่ไม่เหรอ
มา โอเค steam rice one
Stay right one?
วาน
Yeah.
เบอร์ยีนี่
yes one
Biryani.
เอานี่สักอันไหม
Yeah.
อันนี้อินเดีย
You like that very hot.
ฮะ hot
ฮอต
อ๋อ
แด
မာတယ်
กูแด
မာတယ် hot hot
hot
hot
hot โอเค
hot hot
ร้อนเหรอ
กูแด
မာတယ်
เออ น้องมันก้องเหรอ มาบอกไม่นี้ไม่ก้องเหรออันนี้ก้องกว่า
อ๋อ
ฮะ
แข็งแข็งแข็ง
เอออ๋อ hard hard แข็งโอเค บอกอันนี้ก้องกว่า อ่ะอันนึง this one
ဘာသာနာ
this one คุณลองชิมดู อาหารสั่งโอเค เอาแค่นี้ก่อน
กาแฟด้วย
นี่เอากาแฟอะไร
อ๋อมีช็อกโกแลตมิลค์เชค
That tea.
มันมี Indian มีชาอินเดียด้วยนะ อันนี้มาสลาทาเออเนี่ย
That ginger tea.
อันนี้กองไหม
Ginger tea.
นี่มันขิง
ไม่กอง อ๋อ
ginger ขิงขิงขิง
อ๋อขิงขิงไอ้ที่หาย
That normal tea.
อ๋อน้ำขิงอันนี้ กา
That's sweet.
นี่เมียนมา tea
The Myanmar tea.
แฟ อันนี้ชาเมียนมา
ชาเมียนมาผมเอาไอ้นี่
อ่ะเอาชา วัน อันไหน
อันนี้ก็มีเว้ย อันเนี้ยอะไรไอ อ๋ออันนี้มันเมลอนนี่หว่าเมลอน
เมลอน
ဘာချမ်းလဲ
อะโวคาโดอะโวคาโดอะโวคาโด
အဘောကတော့
นี่ไงอะโวคาโดนี่ไง
มาชิ มาชิ เออมีอะไรหมด
ငါချစ်တဲ့ကောင်ရှိရနော်
เอาน้ำอะไรตามสบาย
อ่ะ ช็อกโกแลตมิลค์เชค
อะไรมีเช็ค
โอเค
โอเค
မြေချက်လိုက်မရှိကတစ်ခွက်မြန်မာတီးကတစ်ခွက် ခဏလေးခဏလေး နိုင်ပြီတော့ မရှိတော့ကွာ မြန်မာတီးကတစ်ခွက်
นี่สั่งอะไร
ပြီးတော့ Miss Spicy ငါချစ် တဲ့တစ်ခွက် ငါချစ်တဲ့ကောင် အဲငါချစ်တဲ့တစ်ခွက်ပြီးရကတဲ့တစ်ပွဲလေတကောင်လေးပြီးရကကြရင်ဒီမှာဘတာနာတစ်ချက် ဘာသာနဲ့ဆက်ရ အဲပြီးတော့ ဟိုဟာ
เอาเขาสั่งให้เราอยู่ มันเรียกว่า butter naan นะ
သမင်း ပြတစ်ပွဲ
ไอตัวโรตีเนี่ย butter naan
ပြီးတော့ သမင်းပြဝဲပေးလိုက်
เนี่ยเป็นเนยอ่ะถูกป่ะ butter naan
ဒီကစက်သားတမောက်တစ်ပွဲဒါပဲ နေနေ Now water
หา
water
water เอาน้ำเลยไหม
ซุปน้ำซุป
โอเค ซุปเหรอเอา water drink
Water what
มันแก้จะน้ำอะไรเอาไหมเอาไหมเอาโอเค
อ๋อ เอา
เอามาขวดไหม
อ่ะเอามากด
โอเคโอเค one
ဒီနေ့ ဦးထဲမယ်ဒါပဲအာ
เมื่อกี้เรามีบาร์บีคิวด้วยใช่ป่ะ เรามีบาร์บีคิวด้วยใช่ป่ะ
เออใช่อันนี้ด้วยนี่
อันนี้วันนี้ใช่ป่ะ
ဘာဖြစ်တော့ဝက်ပါအောင်မယ်
บาร์บีคิวเนี่ยสำหรับนะ
So 1 2 3 4 5 6
โอเค 5 6
7 8
7 8 โอเคอันนี้ด้วยใช่ป่ะ
ပါတယ်ရှင်းမျိုး ချောကလာနွေတော့ကွာမြန်မာတီးတော့ကွာ fish spicy ရတော့ကွာဘတာနန်တစ်ချက်သမင်းပြတော့ကွာအဲစသားနဲ့ပါတော့ကွာရေသက်တော့ကွာဘာဘီကျူတော့ကွာနော် 35,900ပါ 35,500
อ๋อ อะไรนะ
35,500
30 30
5 35
35.
Ah yeah. So I think a 2 minute please wait after no
35,000
Upstairs
After please waiting no
waiting.
Yeah.
โอเค can I upstairs โอเคโอเคแล้วเดี๋ยวเราขึ้นบุญได้เลยเดี๋ยว
ตรงตองไงอ่ะ ตรงตองไงอ่ะ
3000နဲ့9500
นะ
3000နဲ့9500
โตตอง
35,500
ตรงตองงานเทาไง
ตรงตองงาเผางายะโอเค 30,000
โอเค ว่า
25,500
35,000ก็ไม่เท่าไหร่นะถูกกว่าที่นู่นนะ
ของเยอะนะปลาตัวเลย
ปลาตัวนึงอ่ะ
เฮ้ยอาหารถูกนะเดี๋ยวดู
ที่นู่นเลย
ตอนนี้เราดูว่ารสชาติอร่อยหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เฮ้ยไม่ถูกอีกไอ้ที่นู่นเรา20,000เอง
ฮะ
ที่นู่นเรากิน20,000เอง
แต่20,000ของมันไม่ได้ชิ้นใหญ่แบบนี้ไงอันนี้เรามีปลาตวงด้วยนะถูกป่ะอาหารหลายอย่างนะ ของเยอะกว่า โอเค อ่ะเดี๋ยวเขาบอกว่าเราต้องขึ้นข้างบน กระเป๋าอยู่เนี่ย อินเดียเช อ่ะ ตอนนี้ก็ได้
เอา
อ่า ลุ้นได้ปะ
เราไม่ข้องเกี่ยวกับใครด้วย
เราอยู่ด้าน ติดถนน ข้างบนเขาติดแอร์เย็นฉ่ำเลยนะแอร์เขาเยอะมากเห็นปะ เย็นมากเลยอ่ะแอร์เขาหลายตัวเลยอ่ะ น้อยน้อยที่นะที่ว่าติดแอร์เยอะอย่างเงี้ย อ่ะ เมื่อมาดูนี่บิล อันนี้เป็นใบเสร็จ35,700
700
35,700
คุณนิยา
คุณระยะเนี่ยตอนเท่านี้ โอ้มาแล้ว อันนี้ข้าวหมกไก่ คือมาร้านเนี้ย เราต้องสั่งแล้วจ่ายเงินก่อนนะแล้วก็จะให้ใบให้นี่มาเห็นปะ ถูกปะจ่ายเงินแล้วก็จะให้เหมือนตัวจองคิวอ่ะถูกปะ โอเคเราได้เบอร์ 5ใช่เป็นบัตรคิวนะครับแล้วก็สั่งอาหารเสร็จปุ๊บขึ้นมาข้างบนจ่ายเงินเรียบร้อยขึ้นมาข้างบน
เนี่ยคือบัตรคิว
แต่เขาดีอย่างหนึ่งนะคือป้องกันคนหนีบางคนเยอะๆถูกป่ะมึงต้องจ่ายเงินเรียบร้อยมึงถึงขึ้นมากินได้ถูกไหม เพราะร้านนี้คนน่าจะเยอะ ปกตินะ
ตัดปัญหาเรื่องเรียนไม่จ่ายตังค์กินแล้วไปเลย
ใช่ อันนี้มาปุ๊บอันนี้เครื่องเคียงนะครับแล้วก็น้ำซุป เขาจะเป็นแบบนี้นะไม่เหมือนบ้านเราถูกปะ รสชาติมันแบบเคยกินแล้วมันแปลกๆหน่อยไม่รู้เป็นยังไง อันนี้ก็เป็นข้าวหมกไก่นะครับ ร้านนี้เป็นร้านดังนะครับ ชื่อ Nilar Biryani นะครับ อยู่ตรงติดสุเหร่เลย ใกล้ๆกับสุเหร่เลยนะครับ ก็มาไม่ยากมาไม่ยาก เปิด GPS ก็ได้ครับชี้พิมพ์ไปแล้วเปิด GPS ก็จะขึ้นมาโชว์อยู่
แถวๆตรงแยกสุเหร่เลย
แยกสะพานลอยสุเหร่แยกสะพานลอยสุเหร่ง่ายสุด ก็ โอเค เดี๋ยวเรารออาหารมาพวกนี้เครื่องเคียงเขาหมดเลยนะ เนี่ย ไอเนี้ยอร่อย มันเป็นเหมือน คล้ายๆพริกตำกับอะไรสักอย่างอันนี้อร่อยคลุกข้าวกินอร่อย ส่วนนี้ก็เป็นเครื่องเคียงอย่างหนึ่งนะจะกินกับพวกข้าวหมกไก่ได้ โอเค เดี๋ยวเรารออาหารมาแล้วมาดูกันครับว่าอาหารเป็นไงบ้าง โอเคครับตอนนี้อาหารมาแล้วนะครับเฮ้ยน่ากินนะดูปลาดิปลาปูดูปลาเป็นปลาทอดนะปลาทอดด้วยนะแล้วก็เหมือนราดพริกอ่ะ ตัวเนี้ย fish spicy เนี่ย20,000 จาร์ด ก็200 บาทตัวนี้แพงสุดเลย เนี่ยจำแบรนด์ไปนะเนี่ย fish 20,000 จาร์ด ถูกปะ อันนี้ เป็น butter naan butter naan นะครับ butter naan เป็นแบบโรตี จะนุ่มๆหน่อยก็คือจะน่าจะแบบมีเนยด้วยอ่ะนะครับตัวนี้เขาบอกให้กินกับตัวนี้ เขาจะมีน้ำซุปมานะครับเห็นปะ อันนี้คู่กันนะครับ butter naan กับอันนี้น้ำซุปนี้ อันนี้เป็น chicken barbecue chicken barbecue อันนี้5,800เลยนะ58 บาท ไอ้ butter naan เนี่ย butter naan แค่700 จาร์ดเองอ่ะ7 บาทถูกมาก ไอ้โรตีนี้700 จาร์ดนะ
แผ่นหรือเปล่า
ไม่ไง700 จาร์ดทั้งหมดไงเอากองรวมเนี่ย เนี่ย700 จาร์ดอ่ะมีสอง
ทั้งหมดที่เขียนจานเหรอ
เนี่ย เนี่ยสามแผ่นเลยเนี่ย
ตาย
ถูกอ่ะ อันนี้ถูกมากนะครับมีนี่ด้วย แล้วของผมเนี่ย มันเป็น ข้าวหมกไก่หรือว่า chicken biryani เป็นไก่นะครับอันเนี้ย5,800 จานก็58 บาทจานนึงเนี้ย58 บาท ของเบิ้มข้าวเปล่า ข้าวเปล่าเนี่ย
700 700-800
800 จาน ไอเนี้ยแพงกว่านี่ ข้าวเนี้ยแพงกว่าอีก แล้วผมสั่งอันนี้ก็เป็นชา มีมาชานะครับอันนี้เป็นชาพม่า ชาพม่านี้ราคา 1,200 จาน ของเบิ้มนี้เป็น เป็นอะไรนะเป็น milkshake
ช็อกโกแลตมิลเชค
milkshake ช็อกโกแลต อันนี้ 2,500 จานก็25 บาทแก้วนี้ของผมนี่12 บาท โอเค เดี๋ยวเรามากินรสชาติกันมาชิม อันนี้เครื่องเคียงเขานะ น่าผิดหวังไก่อ่ะไก่มันไม่ให้เป็นแบบน่องมาไก่มันให้เป็นชิ้นแบบนี้แล้วมันติดกระดูกไงมันไม่เยอะอ่ะ เนื้อถ้าเป็นน่องๆอ่ะโอเคเลยนะ คือรสชาตินะ คือเครื่องเคียงของอินเดียชัดมากคือแบบค่อนข้างแรงนะ อย่างเบิ้มเนี่ยไม่ชอบกินถ้าเบิ้มไม่ชอบกินแบบเครื่องเคียงไอ้เครื่องเทศแรงๆ เครื่องเทศแบบผงกะหรี่นี่ชัดเลยไอ้มัสลานี่ชัดเลยถูกปะนี่จะแบบใส่เครื่องเข้มข้นอ่ะนะ แต่สำหรับผมอร่อย ผมกินได้ นะครับเดี๋ยวกินเนี้ย อันนี้น้ำซุปข้าวมันไก่เขานะ เนี่ย มันเหมือนกับ ผักโขมอ่ะเหมือนผักโขมอ่ะ แต่อร่อยไหมอร่อยนะแต่บางที่ไม่อร่อยอันนี้อร่อยผมเคยกินบางที่กินไม่ได้เลยน้ำนี้นะแต่นี้โอเคอร่อย ก็สำหรับผมนะครับคือข้าวหมกไก่เนี่ย ผมกินได้ครับผมนะแต่คือแค่ เครื่องเทศเขาแรงมากคือแค่แบบเข้มข้นเลยอ่ะของกะหรี่มัสลานี่ครบเลยอ่ะถูกป่ะ เดี๋ยวเรามาดู บาร์บีคิว อันนี้ซอสบาร์บีคิวนะซอสจิ้มซอสสำหรับนี้ ก็อร่อยดีนะ อร่อยเลยใช้ได้อยู่เริ่มกินได้อยู่รสชาติกลางๆแต่ว่าถ้าการหมักนะสู้เมืองไทยไม่ได้เพราะเมืองไทยอ่ะจะหมักเข้มข้นกว่านี้จะหมักเข้มข้นกว่าแต่กินกับซอสที่โอเคเลยซอสเขาใช้ได้ซอสนี้อร่อยอยู่ แล้วดูปลากัน เว้ย มันสวยมันไม่ค่อยอยาก <laughs> มีดอกกุหลาบนี่ด้วยเอาออกไปแล้วดอกกุหลาบ แต่เขาทำน่ากินนะ ปลาเขาสดแล้วก็เขาทอดค่อนข้างกรอบ อร่อยเนื้อปลาอร่อยไอ้ตัวนี้มันเป็นพริก เป็นแบบเครื่องเคียงแบบพม่า มันจะรสชาติเป็นทางเค็มนิดๆเค็มๆหน่อยๆนะไม่มีความหวานเหมือนบ้านเรานะเอาไปเค็มๆเลย แต่อร่อยไหมก็อร่อยครับ นะ butter naan อันนี้ butter naan เป็นโรตีแบบว่าโรตีเนยมันจะนุ่มๆหน่อย
นี่แปะข้างโอ่งปะ
ฮะไม่รู้เหมือนกัน มันมีเนยด้วยไงมันจะนิ่ม เพราะตอนแรกผมยาวอีกอันนึงทาง เขาแนะนำบอกว่าไอ้นั้นมันแข็งผมว่าแบบนี้ยาวอร่อยกว่ามันจะนิ่มเขาแนะนำนะก็เลยสั่งแบบนี้มา เนี่ยเขาไอ้นี้คือน้ำอันนี้คือต้องกินกับตัวนี้ กินแบบอินเดียเลยไม่ต้องใช้มือถูกป่ะอินเดียกินแบบนี้เลย เครื่องเทศอินเดียแบบแรงมากเครื่องเทศแบบกะหรี่ผมกะหรี่มัสลาแต่อร่อยไหม ผมกินได้ แต่เพิ่มน่าจะกินไม่ได้เพราะเพิ่มไม่กินของพวกเครื่องเทศพวกนี้ถูกไหมอันเนี้ย ในเนี้ยผมกินได้หมดเลย <laughs> เริ่มกินข้าวเปล่าไปกินกับปลาได้ไข่ได้ <laughs> นะ ดูชาก่อนนะอันนี้ tea เมียนมา tea นะชาจากพม่า ไม่รู้อะไรมันลอยลอยข้างหน้าเนี่ยฮะ
ไอ้พวกชาปะ
ผงชานะ เฮ้ยอร่อยมันข้นๆเฮ้ยหลักๆอ่ะเขาจะใส่นมสดไอ้นมข้นหวาน
คนใหม่
นมข้นหวาน
ซ่อมมาแหละคนซ่อม
หาย ไม่มันได้หมดแล้ว คือชาก็จะเน้นหวานนะคล้ายที่นมข้นหวานนะถูกปะแต่หอมชาเข้มข้นอยู่หอมอยู่อร่อยชาอร่อยแล้วไอ้ มิลค์เชคช็อกโกแลตของเบิ้มบอกว่าอร่อยใช่ไหม เหมือนเรากินไมโลสมัยเด็กๆใช่ไหม
เขามาแจกอ่ะ
ไมโลแจกสมัยเด็กๆนะกินแต่กินข้นกินข้น โอเคนะเดี๋ยวเรามากินอาหารกันดีกว่ามา โอเคครับนิดนึงนะครับไอ้ตรงเนี้ยเครื่องเคียงที่เขาให้มาเนี่ยไอ้ฟรีเนี่ย พอโรยกับข้าวนะ มันเพิ่มรสชาติได้เลยนะมันเหมือนเป็นน้ำพริก น้ำพริกอะไรนะเบิ้ม ก็คล้ายๆแหละ
พริกแมงดา
คล้ายๆน้ำพริกแมงดาคือป่นอ่ะป่นละเอียดแล้วคลุกข้าวรสชาตินี้อร่อยขึ้นทันทีเลยนะครับ
จาง
แล้วไอ้ตรงเนี้ย มันสำหรับ ข้าวหมกไก่นะครับอันนี้ผมจะเทใส่นี่นะครับไอ้นี่กับเครื่องเคียงมันจะเพิ่มรสชาติ อันนี้เดี๋ยวดูก่อนมันรสชาติเป็นไงนะ กินกับข้าว มันมีความเปรี้ยว มีความเปรี้ยวทำให้รสชาตินี้มันตัดกับความเลี่ยนได้เลยนี่อร่อยอร่อย โอเคมาครับเดี๋ยวเรากินข้าวกันต่อ โอเคครับตอนนี้เราก็กินอาหารกันหมดแล้วนะพอกินเสร็จปุ๊บเนี่ยเด็กก็มาเก็บโต๊ะเลยนะ บอกอย่างหนึ่งนะครับร้านตรงนี้นะครับในส่วนที่เป็นข้าวหมกอะข้าวเหลืองอะนะกับข้าวเปล่าเนี่ยเขาจะเดินเติมให้เรื่อยๆนะคือหมดปุ๊บเราเติมได้ฟรีเติมข้าวได้ตลอดนะมีแต่ข้าวอย่างเดียวนะแล้วก็ในส่วนของน้ำซุปเครื่องเคียงเวลาหมดเขาก็จะมาเติมให้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะก็โอเคนะครับดูนี่ก็ป้ายร้านเขาเนี่ย Indian Chef ก็คือ Indian Chef นะเชฟนะครับเชฟอินเดียนะครับอันนี้เป็นที่อยู่ร้านนะครับแล้วก็มีตาฮาลาลด้วยนะก็คือคนอิสลามมาโอเค 100% กินได้แน่นอนมีตาฮาลาลด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวการที่พามากินข้าว หมกไก่นะครับที่ เจดีย์สุเหร่ใกล้ๆเจดีย์สุเหร่นะครับชื่อร้านอะไรนะ
นิลา
นิลาบายานี่นะ นิยาบายานี่นะครับรสชาติอาหารถือว่าใช้ได้นะครับปลาเขาทอดอร่อยนะทอดกรอบนะแต่ว่ามันเค็มไปหน่อยนึงอาจจะด้วยรสชาติของคนพม่านะเขาชอบกินเค็มโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปด้วยครับสวัสดีครับ